มาครับ จากทฤษฎีครับ8ซองต่อ1สาขาครับ ครั้งที่2ครับ มาพิสูจน์กันว่า จะได้ การ์ดทองปั๊มทองหรือเปล่านะครับ หรือจะมีตัวแรหรือเปล่านะครับ ใน1สาขา มาดูกันครับ ครับ ทั้งหมดนี้มาจาก1สาขานะครับ ซองที่1ครับ ยำจาครับ ลุ้นครับ บลูมาครับ กับเวจิต้ากับคิง เวจิต้าครับเวจิต้ากับพ่อนั่นเองครับ ต่อไปครับคูรินครับ จะได้ไหมครับโอ้โหทฤษฎีนี้ซองที่2แล้วครับ มาซองที่3ครับ นี่ใครครับโกฮัง ไม่ได้ครับฟริเซอร์กับพระเจ้าครับ ซองที่4ครับ4ครับ1 2 3 4ซองที่4ครับ หงอคงครับ พระเอกของเรื่องจะได้ไหมครับ กุริริน อ้าวมีอีกใบครับ ไม่ได้อีกแล้วครับ ซองที่5ครับ ท่านผู้เฒ่าเต่าครับช่วยหน่อยครับ ขอบเขียวมาเลยครับ ซาบอนครับ โอ้โห5ซองแล้วครับยังไม่ได้ครับ ทฤษฎี เหมา8ซองใน1สาขา ได้จริงไหมทำไมผมไม่ได้กับเขาเลย มาดูกันครับ ขอบเขียวมาอีกแล้ว วันนี้ได้วิบวับครับฟริเซอร์ครับ นี่ครับ กับโกฮังครับ ยังไม่ได้ปั๊มทองเลยครับขอบทองยังไม่ได้ครับ ซองที่7ครับ ซองที่7เทพเจ้ามังกร ช่วยหน่อยครับ อยากได้ SSR ขอพรแล้วนะครับ โอ้โหไม่ได้ครับมาอีกใบครับลุ้นหน่อยครับ ไม่ได้ครับ ซองสุดท้ายครับพิคโคโลครับ ตรงนี้เขียนว่าอะไรครับเนี่ยมันแปลกกว่าซองอื่น ลุ้นขอบนะครับ เอาหน่อยนะคนอื่นเขาได้กันจัง ไม่ได้ครับโอ้โห อีกใบครับ ทองไหมทองไหมไม่ได้ครับโอ้โห8 ซองต่อ1สาขา ไม่ได้เลยครับได้ดีสุดอยู่1ใบครับตัวนี้ครับวิบวับวิบวับครับ ใครเจอทฤษฎีนี้ ทำไมผมยังไม่ได้เลยครับ2 รอบแล้วครับ ยังไงวันนี้ผมขอลาไปก่อนฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ